อันนี้พามาชมกับอีก หนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์ที่ ถูกไฟไหม้นะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ของลูกค้านะครับ เป็น สตูดิโอโฆษณาแห่งหนึ่ง สภาพฮาร์ดดิสก์ ก็คือส่งมาทั้งหมด สิบ สิบเจ็ด ตัวนะครับ เป็นเคสที่ไฟไหม้สำนักงานแล้วก็ ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดเสียหายครับ ไม่สามารถที่จะ detect ได้เนื่องจากว่า โดนความร้อนจากไฟไหม้ แล้วก็ มีการดับเพลิง แล้วก็ฉีดน้ำเข้ามาโดนด้วยนะครับ ก็คือทั้งหมดลูกค้าส่งมาทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ เราดำเนินการแก้ไขจน สามารถ detect ข้อมูลภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการ Copy ไปยังฮาร์ดดิสก์สำรองของลูกค้า อันนี้ก็คือชื่อโฟลเดอร์นี้เลย เป็นเป็นสตูดิโอโฆษณาเนาะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกไฟล์เก็บงาน อันนี้ก็ลูกค้าก็ตั้งไว้เป็น สองพันยี่สิบสาม ข้อมูลเยอะมากประมาณ หก เทนะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่า เอ่อ สำหรับลูกค้าที่เกิดปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องอัคคีภัยเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านท่านท่านมีปัญหาเราฮาร์ดดิสก์เสียหายต้องการกู้ข้อมูลน่ะ คืออ่าอุบัติเหตุก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่า ธุรกิจอ่ะมันยังสามารถไปต่อได้ ถ้าคุณยังมีตัวข้อมูลเอามาทำงานต่อได้นะครับ ใครเกิดปัญหาแบบนี้บอกกับเราตรงๆ เรามียินดีที่จะช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคนที่ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนแบบธุรกิจสะดุดอะบางครั้งแบบงานหายมันก็เก็บเงินลูกค้าไม่ได้หรือทำงานต่อไม่ได้นะครับ โอเค หากใครมีปัญหาฝากไว้เลยครับ ติดต่อเราได้ทันที เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปสอบถามทางเว็บไซต์ได้เลย จะ ไลน์ หรือ Facebook ก็ได้นะครับ หรือก็พวกส่วนลดอะไรอย่างนี้สอบถามได้เช่นกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ